Oh, look at that. It's beautiful, isn't it?
Yes, it is.
Oh,
It's very, very beautiful.
It is. <laughs> โอ้ยได้ย้อนได้ย้อน เอาหันหากล้องเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ Hello man, this is Gee นะคะ and this is my mother. I'm going to have a short interview with her because many of my fan page friends, they have asked about my mom who has been supporting me about my English learning skills นะคะ ก็คุณแม่กีนะคะเป็นคนที่ support หรือว่าคอยส่งให้กีเนี่ยไปเรียน จริงๆแล้วป๊าก็ support นะ support การเงิน <laughs> แต่แม่เนี่ยก็เป็นคนแบบพาไปเรียนนะคะ ไปเรียนภาษาอังกฤษแต่ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าที่จังหวัดเราเราอยู่จังหวัดอะไรคะคุณแม่
อุบลราชธานีค่ะ
ถูกต้องคุณแม่หนูขอเรียกคุณแม่แหม่มเนาะคุณแม่ชื่อคุณแม่แหม่มเด้อจ้าแม่แหม่มเด้อจ้าทีนี้แม่แหม่มตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยฝรั่งก็ไม่ค่อยมีในจังหวัดเราเนาะตอนหนูเด็กๆเนี่ยแต่หนูบอกแม่ว่าหนูอยากเรียนภาษาอังกฤษกับครูฝรั่งแม่ทำยังไงแม่คิดยังไงตอนนั้นส่งหนูไปเรียน
ได้ค่ะได้ โอ้ชอบมาก ชอบมากไม่คิดว่าลูกจะชอบครูฝรั่งเพราะว่าเราตั้งใจอยากจะ
อ๋อ
ให้เรียนกับครูที่ใช้ภาษานี้อยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่าตอนเริ่มต้นเป็นยังไงคะ
นะคะ
How did you start thinking about sending me to learn English แบบเริ่มต้นส่งหนูไปเรียนภาษาอังกฤษตอนแรกเนี่ยทำไมเออ
ก็อยากจะให้หนูเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากๆแบบมากมากมากเลย <laughs> แทนแม่ที่เคยอยากจะพูดภาษาอังกฤษเป็นเก่งภาษาอังกฤษแต่ก็ไม่
อ๋อ
work
เอาโอ้โหไม่ work เมื่อกี้โอ้โหตอบดีนะแม่หนูว่าแม่ได้อยู่แม่ได้อยู่
ไม่ work นะคะ <laughs> นิดหน่อยค่ะ
<laughs> ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าจริงๆแม่ก็คิดมาตั้งแต่ตอนที่กีเด็กๆนะคะแล้วแม่เองก็ชอบด้วยนะคะ ทีนี้ตอนกีเรียนตอนเด็กๆตอนประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงแม่ เว้าให้เขาฟังดู
ให้เว้าอีหยังล่ะ <laughs> เว้าแบบใด
ลูกดื้อบอลูกโอเคบอ
อุ้ยลูกก็อยากไปลูกอยากไปเรียนภาษาอังกฤษคือกันกับครูอังกฤษ
เออ เห็นบอลูกก็รักเรียนใช่ไหมเนาะเออแต่ว่าก็เป็นเพราะแม่นะคะที่อยากให้กีเรียนภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ค่ะ
because my mom wanted me to learn English and be able to speak English. That was her answer just now. แล้วก็ป๊าเองด้วยเนาะป๊าก็ support เหมือนกันอันนั้น support เรื่องเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ไม่เคยขัดเลย
<laughs> ไม่เคยขัด
จะไปเรียนที่ไหนอะไรไม่เคยส่งเสริมตลอด
ใช่ ส่งเสริมตลอดว่าแต่แม่เลือกให้กับไปโลดลูกจังสี่นะ
อืม อ่า ใช่ใช่
เราก็โอเคเนาะเออ
อ่าฮะ
ทีนี้เมื่อกี้นะคะ กีพูดถึงประโยคแรกนะคะที่ว่า it's beautiful isn't it แล้วเมื่อกี้แม่ตอบถูกนะโอ้วันนี้จะสอนนิดนึงนะคะว่า
เหรอคะ
ใช่ เพราะแม่ตอบว่าอะไร Yes, it is นะคะ Yes, it is ทีนี้เวลาที่มีคนถามเรานะคะในภาษาอังกฤษโดยใช้คำปฏิเสธ เช่น Isn't it คำว่า เฮ้ย มันเป็นปฏิเสธ เราจะตอบอะไร ให้ทุกคนคิดอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่แบบเป็น positive หรือเป็น negative questions นะคะ ให้คิดว่าเรื่องจริงคืออะไร เช่น เมื่อคุณมองไปแล้วเนี่ย เรื่องจริงคือสวยหรือไม่สวย มันสวยแม่นบ่
สวยค่ะ
คัน
สวย
นั่นติล่ะคันมันสวยต้องบอกว่า Yes, it is ไม่ว่าเขาจะถามว่าอะไร ถึงแม้เขาจะถามว่า Is it beautiful? Is it beautiful? อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะตอบว่า Yes, it is เหมือนกันนะคะ เขาจะถามว่า It's beautiful, isn't it? หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ ความจริงคือมันสวยใช่ปะถ้าความจริงมันสวย เรายังจะตอบว่า yes เหมือนเดิมค่ะทุกคนคะ หรือเขาจะถามว่า Isn't it beautiful? Isn't it beautiful? นะคะ ขึ้นต้นด้วยปฏิเสธเช่นกัน แต่ตอบ Yes, it is เอาความจริงเป็นหลักค่ะทุกคน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ <laughs> เราไปเจออะไรที่มันไม่สวย อย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะ เขาจะถามเป็นปฏิเสธหรือว่าเป็น positive questions เนี่ยเราก็จะตอบตามความจริง เช่น ถ้าเขาถามว่าอันเนี้ยสวยไหม แต่มันไม่สวยไง เราก็จะบอก No, it's not ไม่ว่าเขาจะถามอะไรก็ตามเนาะโอเค ประมาณนี้ฝากไว้นะคะว่า หวังว่าจะชอบคลิปนี้ กีกับคุณแม่แหม่มนะคะ <laughs> Alright ทีนี้ทดสอบกันนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าจะถามว่า You're hungry, aren't you? You're hungry, aren't you? คุณน่ะหิวใช่ไหม แล้วความจริงคือ คุณไม่หิว คุณจะตอบว่ายังไงแม่อย่าเพิ่งเฉลยนะ แม่ลองไปพิมพ์ตอบในคอมเมนต์แทนเนาะ You're hungry, aren't you? ความจริงคือคุณไม่หิว คุณจะตอบว่ายังไงนะคะอ่ะฝากไว้เนาะขอบพระคุณคุณแม่แหม่มวันนี้ค่ะ
ค่ะ
Thank you very much. <laughs> Alright, bye bye.